สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงคนที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งกดเข้ามาดูคลิปเราครั้งแรก เนื้อหาในส่วนของ อี พี นี้จะเป็นการแปลเองจากอังกฤษมาเป็นไทย รวมไปถึงให้ Google ช่วยแปลในบางตอน เพราะเช่นนั้นแล้วอาจจะมีเนื้อหาหรือชื่อตัวละครที่คลาดเคลื่อน หากผิดพลาดยังไงก็ขอไปไว้ณที่นี้ด้วย และที่สำคัญเนื้อหาใน อี พี หลักของเรานั้นจะเป็นการทำเนื้อหาเต็มไม่ใช่การสรุป หากท่านใดต้องการการสรุปที่รวบรัดชัดรวบรัดหรือว่า เอาเฉพาะสิ่งที่สำคัญได้ใจความก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลย ส่วนเหตุการณ์ในวันนี้นะครับ มันก็ง่ายๆ จัวฟานของเรานั้นได้หงายหงายไพ่ที่ตัวเองนั้นเคยหมอบไว้ เป็นเหตุและผลทำให้ไปลีจิงเว่ยนั้นตกตะลึงเป็นอย่างมาก จัวฟานนั้นก็ได้พูดเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นวางแผนมาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้ว เป็นเหตุและผลทำให้เขานั้นสามารถพลิกผืนฟ้าแผ่นดินทำให้ไปลีจิงเว่ยนั้นประสบพบเจอกับความอัปยศและความพ่ายแพ้ที่ตัวเองไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนในวันนี้นั่นเอง ก็ส่วนเพื่อนๆที่ รอรับชมเนื้อหาเต็ม เราก็มาดูกันเลย วันนี้ใครทำอะไรที่ไหน จัวฟานพูดอะไรบ้าง ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในฝั่งของผู้คนที่กำลังตกตะลึง ต่อหน้าจัวฟานผู้เป็นประมุขแห่งวิหารเทียนโม่ บัดนี้นั้นทุกอย่างกลับตาลปัตรสิบวันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ทุกอย่างนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจากวัดดาราดาบนั้นจะเป็นผู้กุมชัยชนะ แต่ไม่เลย มันนั้นมันนั้นต่างโดยมันนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ในวันนี้พวกเขานั้นเต็มไปด้วยความขมขื่น ไปลีจิงเว่ยเองยังคงสตันนะครับ และตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแปรพักของเหล่าราชาดาบที่ไปอยู่ฝั่งจัวฟาน ไม่ว่าจะเป็นการที่จัวฟานนั้นสามารถทำลายการประหารที่รุนแรงอย่างดาบเทพเจ้าสายฟ้าได้อย่างง่ายดายหนำซ้ำในเวลานี้สิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือทวีปจงโจนั้นถูกโจมตีตามชายแดนต่างๆ รวมไปถึงหัวเมืองสำคัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นเขาพ่ายแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จัวฟานที่จ้องมองไปที่ร่างของไปลีจิงเว่ยนะครับ อดไม่ได้ที่ยิ้มออกมาด้วยความชั่วร้าย และก็พูดขึ้นในทันทีว่า ท่านนายกรัฐมนตรีไปลี ในความเป็นจริงนั้นมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะ ที่วิหารเทียนโม่นั้นจะยิ่งใหญ่และเติบโต หรือพัฒนาขึ้นได้โดยไม่ถูกค้นพบ เพราะเช่นนั้นแล้วข้าจึงจงใจ เปิดเผยมันเมื่อหลายสิบปีก่อน ข้านั้นรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้านั้นได้ส่งสายลับเข้ามาที่วิ เรื่องที่เจ้านั้นส่งสายลับเข้ามาที่วิหารเทียนโม่ของข้าแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมทั้งที่ข้ารู้แล้วข้ากลับปล่อยฮึ อะอะมะอะอะ ใบหน้าของเขาซีดนะครับและเต็มไปด้วยความโกรธแต่เขาไม่สามแต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำจั่วฟานเรานั้นไม่รอช้าพูดต่อในทันทีมันง่ายดายมากเพราะข้าข้าต้องการควบคุมไม่เพียงแต่ควบคุมตัวเองแต่ข้านั้นยังต้องการควบคุมผู้อื่นด้วยจังไงล่ะด้วยรอยยิ้มนะครับจั่วฟานยังคงกล่าวต่อว่าในเมื่อหากเจ้านั้นไม่รู้เกี่ยวกับการมีตัวตนของวิหารเทียนโม่ท้ายสุดแล้วเจ้านั้นก็จะมีความมั่นใจและใช้กองกำลังทหารอย่างกล้าหาญบุกสี่ทวีป และในเวลานั้นเราจะถือโอกาส บุกไปยังด้านหลังเพื่อที่จะจัดการเจ้าอีกครั้งแต่ท้ายสุดแล้วการโจมตีแบบเผาสวนหลังบ้านมันก็ไร้ประโยชน์ เจ้านั้นรู้ดีว่าตราบใดก็ตามที่เจ้านั้นสามารถสยบสี่ และรวมห้าทวีปเป็นหนึ่งได้มันนั้นก็จะได้ผลลัพธ์ไม่ต่างอะไรจากเมื่อร้อยปีที่แล้วตราบใดก็ตามที่เจ้านั้นสามารถข่มขู่พวกเขาได้ด้วยคำพูด ด้วยคำพูดไม่กี่คำของเจ้าผู้นำระดับสูงของทั้งสี่ทวีปนั้นก็จะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนื่องจากคนโง่เหล่านั้นพอใจเกี่ยวกับสถานะที่ตัวเองมีอยู่ บอกได้เลยว่า ท้ายสุดแล้วหลังจากเจ้าจัดการทุกอย่างเจ้าก็จะนำพากองทัพเพื่อสยบความโกลาหลที่เกิดขึ้นในจักรวรรดิดาราดาบไม่เพียงแต่กำจัดกบฏและ สยบ สยบผู้บุกรุกรวมไปถึงห้ารวมห้าทวีปได้ท้ายสุดแล้วเจ้ายังสามารถรักษาเสถียรภาพของจักรวรรดิได้ในทันทีถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนเสียหายมากเพียงใดมันนั้นก็สามารถซ่อมแซมได้ดาวดาบก็จะไม่มีวันร่วงหล่นดังนั้นข้าจึงตั้งใจที่จะ เผยแพร่ข่าวให้เจ้ารับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของห้องโถงปีศาจห้องโถงเทียนโม่ของเรายังไงล่ะและท้ายสุดแล้วในวันที่เจ้านั้นส่งสายลับเข้ามาข้านั้นจงใจปล่อยไปเพื่อที่จะได้ ชักจูงจมูกของมันท้ายสุดแล้วเท่าที่ท้ายที่สุดแล้ว เจ้านั้นคิดว่าตัวเองคือผู้ควบคุมสถานการณ์โดยรวมทั้งหมดเปล่าเลยทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ อยู่ภายใต้การควบคุมของข้า การที่เจ้ารู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของวิหารเทียนมู่นั้นมันทำให้เจ้ารู้สึกเหมือนมีอะไร เป็นก้างขวางคอเจ้าจึงไม่กล้าส่งกองกำลังออกไปโดยพละการแน่นอนด้วยสิ่งนี้ข้าสามารถควบคุมความเร็วในการเคลื่อนไหวของเจ้าได้และท้ายสุดแล้วสำหรับสายลับก่อนที่เขาจะมีข้อมูลมากพอข้าจึงได้ตั้งระบบลำดับขั้นขึ้นเพื่อที่ ผู้ที่จะต้องมีข้อมูลหรือว่าได้รับรู้เกี่ยวกับสิ่งสำคัญจะต้องเป็นผู้นำระดับสูงเท่านั้นใช่แล้วนายกรัฐมนตรีปายลีท่านนั้นยังคงโลภเหมือนเมื่อร้อยปีที่แล้วเจ้านั้นจะไม่ยอมทำอะไรจนกว่าเจ้านั้นจะได้ ความสมบูรณ์แบบอะอะอะเขานั้นโกรธจนแหเอ่อเขานั้นโกรธจนแทบที่จะหืดขึ้นคอนะครับไปหลีจิงเวินตัวสั่นบัดนี้นั้นในฝั่งของไปหลียู่หยุนนั้นก็รู้สึกโกรธเฉกเช่นเดียวกันยังคงจ้องมองไปที่จัวฟานและก็รับฟังทุกสิ่งที่เขาพูด จัวฟานของเรานะครับหาได้รอช้าไม่ยังคงเผยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายและพูดต่อในทันทีว่า ท่านนายกรัฐมนตรีก่อนที่ท่านนั้นจะมีข้อมูลมากเพียงพอเจ้านั้นจะไม่มีวันเริ่มขยับดังนั้นข้าจึงได้ปล่อยให้ สายลับของเจ้าที่เจ้าส่งมานั้นได้รับได้รับรู้ถึงข้อมูลทีละนิดทีละนิดมันเป็นการจับจมูกและแน่นอน แนะนำทางเดินของเขายังไงล่ะอันที่จริงสิ่งที่ข้าทำนั้นก็คือข้ากำลังซื้อเวลาสำหรับตัวข้าเองต่างหาก เมื่อก่อนแน่นอนข้านั้นอาจจะไม่พร้อมแต่บัดนี้นั้นข้าพร้อมแล้วดังนั้นข้าจึงได้เลื่อนตำแหน่งให้สายลับที่เจ้าส่งส่งมานั้น ขึ้นไปยังตำแหน่งที่สูงกว่าเพื่อที่เขานั้นจะได้รับรู้และมีข้อมูลเกี่ยวข้อง กับเรื่องราวภายในของวิหารเทียนโม่ของเราแต่ข้านั้นจงใจจำกัดข้อมูลของเขาว่าเรานั้นมีรากฐานอยู่ในจงโจวเท่านั้นข้อมูลอีกทั้งข้อมูลของอีกสี่ทวีปมันนั้นไม่ได้รับรู้หากเขานั้นรับรู้เรื่องนี้เกรงว่าแผนการที่ว่างเปล่าของข้านั้นผังเมืองที่ว่างเปล่านี้มันจะพังเอาฮ่าฮ่าฮ่า และ และแล้วทำไมแล้วทำไมเจ้าถึงให้วูรันตุงได้บุกมายังจักรวรรดิดาราดาบของเราและตอนนั้นมีผู้คนมากมายที่ถูกกำจัดหรือว่าเพื่อที่จะดึงดูดความสนเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของข้างั้นเหรอกัดฟันแน่นนะครับปายลีจิงเว่ยนั้นคำรามออกมา ด้วยรอยยิ้มที่ไม่แยแสนะครับในฝั่งของจัวฟานนั้นไม่ตอบอะไรทว่าบัดนี้นั้นบุคคลหนึ่งที่นั่งคุกเข่าข้างหนึ่งอยู่บนแท่นประหารนั้นก็ได้แสดงรอยยิ้มที่ชั่วร้ายและพูดขึ้นในทันทีว่า นายกรัฐมนตรีนี่คือประมุขเทียนโม่เขาคือผู้นำที่ฉลาดเฉลียวพวกเขาคือผู้นำที่เฉลียวฉลาดที่สุดของเราและเขานั้นคือคนที่ยอดเยี่ยมท้ายสุดแล้วหากพวกเรานั้นอยู่เฉยๆและไม่บุกมายังจักรวรรดิดาราดาบตอนที่พวกเจ้านั้นบุกไปโจมตีทั้งสี่ทวีปข้าเกรงว่า ข้าเกรงว่า หากไม่มีใครมายังสถานที่แห่งนี้ ราชาดาบที่เจ้าเตรียมไว้นั้นก็จะว่างและนั้นเป็นเหตุและผลทำให้เจ้านั้นส่งพวกเขาไปตรวจสอบและท้ายสุดแล้วแผนการผังเมืองที่ว่างเปล่าของเรานั้นอาจจะถูกเปิดเผย เช่นนั้นแล้วข้าจึง ข้าจึงไม่รอช้าที่จะนำพาผู้คนมาเพื่อบุก มาเพื่อบุกยังจักรวรรดิดาราดาบแน่นอนมันนั้นทำให้เจ้ามั่นใจว่าเจ้านั้นได้กำจัดและสามารถสังหารผู้คนจากวิหารเทียนโม่ การที่เจ้านั้นได้ ความมั่นใจแบบนั้นเจ้าที่พึงพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะไม่ก้าวไปสู่ สิ่งต่อไป ท้ายสุดแล้วเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งต่างๆใน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในทวีปต่างๆนั้นมันก็จะถูกเปิดเผยตามเวลาของมันดังนั้นเราจึงเลือกที่จะตัดเนื้อส่วนหนึ่งของตัวเองออกเพื่อให้เจ้านั้นสบายใจแน่นอนภายใต้ความสุขนี้เจ้าไม่มีเวลาที่จะมาตรวจสอบหรอกการที่เจ้าไม่ได้ตรวจสอบสงครามสี่ทวีปนี่คือแผนการของเราขั้นต่อไปของเรานั้นง่ายนิดเดียว วิหารของเรานั้นพยายามทำให้เหลือคนบางส่วนและที่เหลือนั้นก็เหมือนกับทหารหนีทัพดังนั้นพวกเขา พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เรานั้นวางแผนไว้ทั้งหมด และหลังจากนั้นมันก็ง่ายนิดเดียวแผนการผังเมืองที่ว่างเปล่า แผนการผังเมืองที่ว่างเปล่าของเรานั้นเราได้รวบรวมกำลังที่เหลือที่เจ้านั้นไม่รับรู้เพื่อบุกโจมตีชายแดนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรมแดนที่สำคัญกองทัพทั้งสามที่เจ้าคิดว่าถูกกำจัดไปแล้วบุกเข้ามาโจมตีด้านหลังของทวีปจงโจอย่างง่ายดาย สถานการณ์นี้นั้น มันง่ายเหมือนกับการจับเต่าในไหเลยล่ะ บอกได้เลยว่ามันกลายเป็นสถานการณ์ที่อันตรายซึ่งศัตรูนั้นตอบโต้ได้ถึงได้ทั้งภายในและภายนอกถูกปิดล้อมจากทุกด้านนายกรัฐมนตรีไปหลี่จิงเว่ยเมื่อเทียบกับเมื่อร้อยปีที่แล้วคราวนี้นั้นเจ้าพ่ายแพ้และสูญเสียอย่างมากฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วนะครับไปหลี่จิงเว่ยนั้นก็รู้สึกโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากหลังจากสิ้นเสียงของอในฝั่งในฝั่งของ วูหรันตงเนาะเขายังคงพูดต่อนะครับ โทษทีครับนายกรัฐมนตรีไปหลี่จิงเว่ยนะครับเขาพูดขึ้นในทันทีว่างั้นเหรอวิหารเทียนมู่นั้น เขา เขาตั้งใจที่จะเปิดเผยตัวตนในจงโจมาหลายปีจริงๆแล้วมันนั้นเพื่อที่จะ มันนั้นเพื่อที่จะสร้างเกาะกำบังและ เป็นแรงดึงดูดเพื่อให้ที่เหลือในสี่ทวีปนั้น ไม่มีผู้คนสนใจสินะเมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับจั่วฟานของเราพยักหน้าและพูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้วในเมื่อ อ่าโทษทีครับใช่แล้วในเมื่อเจ้ามั่นใจว่าตัวเอง อ่าโทษทีนะครับกดไปปิดหน้าจอนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ยินทุกอย่างจากวูรันตงบัดนี้นั้นเขาแสดงสีหน้าแห่งความขมขื่นนะครับแต่ทว่าจู่ๆเขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า จั่วฟาน วันนี้นั้นเจ้าเจ้าทำได้เจ็บแสบมากครั้งนี้นั้นข้าพ่ายแพ้ข้าพ่ายแพ้ราบคาบข้าชื่นชมเจ้ามาก ท้ายสุดแล้วนะครับไปลีจิงเว่ยกับ รู้สึกเหมือนว่าตัวเองนั้นถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอเขาพยายามกัดฟันแต่แม้ว่าในความเกลียดชังนี้บอกได้เลยว่าเขานั้นกลับมีความเคารพอย่างสุดสุดซึ้งอยู่ภายในคำพูดนะครับเนื่องจากมีคนธรรมดามากมายอยู่ในโลกนี่คือคนเดียวที่สามารถกดดันและสามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับเขาใช่แล้วครับจัวฟานคือคนแรกความเกลียดชังของเขาไม่มีอะไรมากมากไปกว่าความอิจฉาริษยาและความพ่ายแพ้เลยดังนั้นภายใต้ความรู้สึกมากมายนี้เป็นเหตุและผลทำให้เขารู้สึกเคารพจัวฟานจากก้นบึ้งของหัวใจเชกเช่นเดียวกัน หลังจากมองดูเขานะครับในเวลานี้ราชาแห่งพินเพงก็ไม่รอช้ามองไปที่จั่วฟานและพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ ตัวทีครับราชาแห่งพินเพงนะครับมองไปที่ในฝั่งของจั่วฟานนะครับและสูดหายใจจากนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่า จั่วฟานชายคนนี้สมควรได้รับชื่อเสียงจริงๆเขานั้นสามารถวางแผนและสามารถเอาชนะไปหลี่จิงเว่ยได้ นี่คงจะเป็นคนแรกในรอบร้อยปีเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับผู้คนอื่นก็มองหน้ากันและกันทุกคนต่างก็พยักหน้าเล็กน้อย ในเวลานี้นะครับทว่าในทันใดนั้นไปหลี่จิงเว่ยกลับคำรามขึ้นอีกครั้งและชี้ไปที่ในฝั่งของอผู้คนที่อยู่บนแท่นประหารไม่ว่าจะเป็นทิศทางของตระกูลหลัวรวมไปถึง อูรันตงแล้วก็ในฝั่งของผู้นำทวีปต่างๆเนาะเขาพูดขึ้นในทันทีว่าฮึ แน่นอนต่อให้เจ้าคิดว่าตัวเองชนะแต่ข้านั้นจะไม่มีวันยอมแพ้ง่ายๆดาวดาบของเรานั้นจะไม่มีวันร่วงหล่นมันเองก็ เราเองก็มี ศักดิ์ศรีของตัวเองที่จะไม่ยอมแพ้ทันใดนั้นนะครับเขาก็ชี้ไปที่ทุกคนจากนั้นก็สั่งการในทันทีว่าเอาล่ะเจ้าที่ต้องการช่วยชีวิต คนกลุ่มนี้ข้านั้นจะ ข้าขอข้านั้นจะจัดการพวกมันก่อนมาดูกันซิว่าก่อนที่เจ้านั้นจะได้ปกป้อง ถ้าหากมันนั้นถูกกุดหัวไปแล้ว เจ้านั้นจะรู้สึกเสียใจมากแค่ไหน ราชาดาบทุกคนจงฟังแม้ว่าสถานการณ์โดยรวมในตอนนี้นั้นเราจะพ่ายแพ้แต่หากเราสามารถเด็ดชีพเหล่ากบฏที่อยู่บนแท่นประหารได้นั้นมันก็จะต้องทำให้เขานั้นด่างพร้อยและจะทำให้เขานั้นไม่มีความสุขอย่างแน่นอนรับทราบทุกคนนะครับต่างก็ตะโกนด้วยเสียงอันดังราชาดาบทั้งหกคนที่มาจากตระกูลไปลีนั้นรวมตัวกันและก็ได้บินไปยังทิศทางของผู้ที่อยู่บนแท่นประหารบัดนี้คลื่นโมเมนตัมพลังอันรุนแรงนั้นก็ได้ปลดปล่อยออกมามันนั้นก็ได้พุ่งไปยังทุกสถานที่นะครับทุกแท่นประหารที่มีคนอยู่ราชาดาบนั้นก็ต่างพุ่งไป กระจัดกระจายไป ในแต่ละทิศทางต่างๆเนาะ ในฝั่งของชายคนหนึ่งนะครับที่เห็นราชาดาบทั้งหกบินไปเพื่อจัดการกับนักโทษประหาร มีเพียงแค่สร้างกวนเฟยหยุนจากตระกูลสร้างกวนเนาะเขานั้นตอนนี้ลังเลนะครับว่าตัวเองควรที่จะเข้าร่วมกับฝ่ายไหนดีเนื่องจากเขานั้นมีความแค้นกับจั่วฟานเมื่อนึกได้เช่นนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับราชาดาบแห่งทวีปจงโจเอาละเขาตัดสินใจเขาตัดเขาตัดสินใจแล้วและแน่นอนจะต้องสังหารอาชญากรเหล่านี้ให้หมด ตันชิงเซิงและจั่วฟานรวมไปถึงคนอื่นๆนั้น มีความสัมพันธ์รวมไปถึงได้รับเครดิตได้รับ ชื่อเสียงในการกระทำครั้งนี้แต่ท้ายสุดแล้วเขานะครับสร้างกวนเฟยหยุนถึงแม้ว่าจะร่วมมือกับจั่วฟานก็ไม่มีอะไรที่ตัวเองนั้นได้รับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ตัดสินใจง่ายๆเขานั้นก็ได้รู้แล้วว่า ควรที่จะยืนอยู่ในฝั่งของจักรวรรดิดาราดาบนั่นเองการยืนอยู่ข้างจั่วฟานนั้นไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยเมื่อนึกได้เช่นนั้นตัดสินใจแล้วเอาล่ะไม่ว่าชะตากรรมของดาวดาบหรือว่าจักรวรรดิดาราดาบจะเป็นเช่นไรมันนั้นก็ต้องผูกติดอยู่กับชีวิตของเขาและเรานั้นไม่สามารถแยกออกจากกันได้อีกต่อไปเนื่องจากเขานั้นไม่มีที่ให้ไปอีกแล้ว ท้ายสุดแล้วนะครับในเวลานี้ จู่ๆก็ได้มีร่างหนึ่ง หยุด ฟุบราชาแห่งพินเพลงนะครับก็ได้ก้าวมาด้วยความเร็วสูงและมาคว้าคอของไปลีจิงเว่ยและตะโกนขึ้นในทันทีว่า พวกเจ้าจงดูนี่ไปลีจิงเว่ยนั้นถูกจับแล้ว หากใครเคลื่อนไหวข้านั้นจะสังหารมันและแล้วนะครับเขาที่ตะโกนในฝั่งของไปลีจิงเว่ยนั้นก็ถูกสั่งให้ราชาดาบแห่งพินเพลงนะครับสั่งให้ราชาดาบที่กำลังพุ่งไปยังแท่นประหารนั้นหยุดพวกเขาแต่ทว่าไปลีจิงเว่ยนั้นก็พูดขึ้นด้วยท่าทีที่ไม่แยแส โทษทีนะข้าหยุดไม่ได้ต่อให้ข้าตายข้านั้นก็ยินดี ขอเพียงแค่ข้านั้นได้เห็นว่าจั่วฟานเจ็บปวดในร้อยคะแนนถึงแม้ว่าข้านั้นจะแพ้แต่มีเพียงแต่มีหนึ่งคะแนนที่ข้านั้นทำให้เขาพ่ายแพ้ได้ โดยสถานการณ์สถานการณ์โดยรวมถึงแม้เราไม่สามารถจักชนะได้แต่การที่เรานั้นได้ทิ้งความเสียใจ มันนั้นก็เพียงพอแล้วกับบาดแผลเล็กๆน้อยๆนี้ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยรอยยิ้มที่เย็นชานะครับไปลีจิงเว่ยนั้นเผยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายในฝั่งของราชาแห่งดาบนั้นก็ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรเนื่องจากราชาแห่งดาบเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ฟังคำสั่งที่ไปลีจิงเว่ยสั่งก่อนหน้านี้นั่นเอง และแน่นอนครับพวกเขาทุกคนนั้นถูกฝึกฝนมาด้วยชายที่ได้ชื่อว่าเป็นคนแรกในโลกชายที่แข็งแกร่งที่สุดใน โลกใบนี้อย่างไปหลียู่เถียนเพราะฉะนั้นเขาเข้มงวดเป็นอย่างมาก เช่นนั้นแล้วเป็นเหตุเป็นผลให้ราชาดาบคนอื่นๆที่อยู่ที่นี่นั้นพวกเขาจะไม่สนใจชีวิตและความตายของนายกรัฐมนตรีขอให้ภารกิจและคำสั่งของเขาสำเร็จก็เพียงพออย่าว่าแต่นายกรัฐมนตรีเลยต่อให้คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันคือองค์จักรพรรดิพวกเขาก็จะไม่หยุดจนกว่าพวกเขานั้นจะสามารถสังหารอาชญากรที่อยู่ตรงหน้าได้นั่นเองราชาดาบแห่งพินเปงนั้นที่รู้สึกเป็นกังวลจึงมองไปที่ในทิศทางของจัวฟานในทันทีเมื่อเห็นว่าในฝั่งของราชาดาบหลิวมู่ไปเขาเป็นกังวลเป็นอย่างมากและจ้องมองไปที่จัวฟานถึงแม้ว่าประมุขแห่งวิหารเทียนมู่นั้นจะทรงพลังปีศาจรัตติกาลตนนี้นั้นแข็งแกร่งการที่เราราชาดาบนั้น รวมพลังกันเป็นหนึ่งเพื่อจัดการปีศาจรัตติกาลเกรงว่ายังไม่สามารถที่จะเอาชนะจัวฟานในวันนี้ได้แต่ตอนนี้นั้นมันต่างออกไปเนื่องจากราชาดาบทั้งเจ็ดนั้นกระจัดกระจายออกไปเพื่อจัดการผู้คนที่อยู่บนแท่นประหารแล้วจัวฟานของเรานั้นเขาสามารถแยกร่างไปช่วยปกป้องคนจำนวนมากได้อย่างไรท้ายสุดแล้ว จั่วฟานของเรานั้นคงไม่สามารถปกป้องทุกชีวิตไว้ได้ ราชาดาบแห่งปินเปงเมื่อเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เขาก็อดเป็นกังวลเป็นอย่างมาก เนื่องจากจั่วฟานที่เหมือนจะชนะนะครับ แต่กลับได้ประสบพบเจอกับความด่างพร้อย เขานั้นหวาดเกรงว่าคงจะทำให้จั่วฟานของเรามีบาดแผลในใจนั่นเอง ดังนั้นเขาจึงไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกต่อไป ราชาดาบแห่งปินเปงหลิวมู่ไปนั้นไม่รอช้า รีบเหยียบเท้าและบินไปยังทิศทางที่ราชาดาบพุ่งไป เพื่อที่จะ เสริมกำลังให้กับปันชิงเซิงรวมไปถึงราชาดาบจอมเมรัยอย่างจูเจนเซียนนะครับ ท้ายสุดแล้วเนื่องจากพวกเขานั้นก็เป็นราชาดาบเชกเช่นเดียวกันสิบราชาดาบนั้นทุกคนล้วนแล้วแต่มีพลังไล่เลี่ยกันเนาะเพราะฉะนั้น ต่อหน้าพลัง ต่อหน้าพลังที่เท่ากัน ความเร็วที่เท่ากัน พวกเขาที่เคลื่อนไหวในภายหลังจะสามารถไปทันหยุดการโจมตีของราชาดาบที่โจมตีก่อนหน้านี้ได้อย่างไร ท้ายสุดแล้วโดยธรรมชาติพวกเขานั้นคงจะช้าไปหนึ่งก้าว ด้วยแรงดันที่รุนแรงนะครับ บัดนี้นั้นคลื่นพลังที่ถูกส่งผ่านออกมา มู่หลงเซีย แรงดันแรงดันที่ถูกปลดปล่อยออกมานะครับคลื่นพลังที่รุนแรงในเวลานี้มู่หลงเซียนั้นก็ถูกหมายหัวโดยหนึ่งในราชาดาบอย่างปายลียู่หยุนยู่หยุนนั้นแสดงท่าทีที่ดุร้ายและปลดปล่อยพลังออกมาในฝั่งของหลิงหยุนเตียนนั้นก็ คนที่มุ่งตรงมาก็คือราชินีดาบแห่งสายฝนปายลียู่หยู ในฝั่งของปายลียู่หยูนั้นนางก็มีความสัมพันธ์ซัมติงกับจัวฟานเป็นเหตุและผลทำให้นางนั้นหันไปมองจัวฟานเป็นครั้งคราวเมื่อเห็นว่าจัวฟานนั้นไม่ได้กระทำหรือว่า อยู่เฉยๆท้ายสุดแล้วเขาท้ายสุดแล้วนะครับนางไปหลียู่หยูจึงแน่ใจว่าหากคนที่นางฆ่าเป็นหลิงหยุนเตียนนั้นคงจะไม่มีปัญหาเพราะหากนางนั้นบุกไปฆ่าอย่างตระกูลหลัวอะไรประมาณนี้ท้ายสุดแล้ว จัวฟานนั้นจะต้องโกรธในภายหลังอย่างแน่นอน ในเวลานี้นะครับหลิงหยุนเตียนอดไม่ได้ที่จะกัดฟัน และพูดน้อยแน่อีนางพิษแกคิดจะฆ่าข้างั้นเหรอ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ บัดนี้นั้นพวกเขาที่อยู่ภายใต้สถานการณ์ที่อัปยศและอยู่ภายใต้เงื้อมือเอ่ออยู่ภายใต้เงื้อมือและอยู่ภายใต้ความตายของราชาดาบพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดได้อย่างไร แต่ทว่าในเวลานี้นะครับผู้คนที่หันไปมองยังทุกผู้คนที่หันไปมองยังจัวฟานเนื่องจากจิตสังหารที่พุ่งพวกเขาหลายคนเหลือบไปมองยังทิศทางของจัวฟานว่าจัวฟานนั้นต้องการที่จะช่วยผู้ใดแต่ทว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นกลับน่าตกตะลึงเป็นอย่างมากเนื่องจากจัวฟานนั้นไม่ได้พูดอะไรหรือขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยเขานั้นไม่มีความที่จะออกมาช่วยหรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วยด้วยซ้ำท้ายสุดแล้วพวกเขาจึงทำได้เพียงแต่โอดครวญนะครับ แน่นอนเขานั้นไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยพวกเราเหรอหรือว่าเขานั้นเห็นแก่ผลประโยชน์โดยรวมมากกว่า ในขณะที่พวกเขานั้นกำลังรู้สึกสิ้นหวังต่อหน้าความเป็นความตายของการโจมตีจากราชาดาบผู้แข็งแกร่งเนื่องจากจั่วฟานของเรานั้นดูเหมือนว่าจะละทิ้งพวกเขาทว่าในเวลานั้นตูมตูมก็ได้มีเสียงสนั่นหวั่นไหวที่ดังขึ้นพวกเขานั้นได้ยินชัดสองหูในเวลานี้หลังจากสิ้นเสียงเหล่าราชาดาบนั้นก็ต้องถอยร่นในทันที อาทิเช่นนะครับสร้างกวนเฟยหยุนหลังจากที่ต้องถอยกลับในเวลานี้นั้นเขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่าร่างเจ็ดร่างนั้นปรากฏอยู่ตรงหน้าเราเฉลย น้องข้าสบายดีไหมในฝั่งของข้างๆมู่หลงเซียนะครับณแท่นประหารที่นางนั่งอยู่บัดนี้มีชายคนหนึ่งสวมสวมเสื้อคลุมสีแดงและสวมสัญลักษณ์ที่เอวเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของหยกเนาะ แน่นอนครับนี่ เมื่อได้ยินเสียงนั้นเสียงที่คุ้นเคยนางนั้นก็รู้ได้ทันทีท่านพี่ ในฝั่งของราชาดาบนะครับสร้างกวนเฟยหยุนเมื่อเห็นเหล่าร่างของเจ็ดคนที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าร่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขานั้น เขาก็ได้รู้ทันทีเลยว่ามันเป็นใครภายใต้ ใบหน้าเสื้อคลุมภายใต้เสื้อคลุมนั้นเขาก็กัดฟันและพูดขึ้นในทันทีว่า เฟยเซียงเจ้าเจ้าปรากฏตัวอีกครั้ง เขานั้นจ้องมองไปที่คนด้านหน้านะครับและกัดฟันด้วยความเกลียดชังในฝั่งของสร้างกวนเฟยเซียงนั้นก็ได้ยิ้มและพูดขึ้นในทันทีว่าเฟยหยุนเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ไม่ได้เจอกันมาตั้งร้อยปีสบายดีไหม คิ้วสั่นเทานะครับเราเจ้าหน้าที่รวมไปถึงชาวบ้านรวมไปถึงผู้คนต่างๆนั้น ต่างก็ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากและแล้วในเวลานี้ก็มีคนออกมาตัวทีครับและแล้วก็ในเวลานี้มีอีกคนหนึ่งนะครับที่พูดขึ้นจากพวกเขาเจ็ดคนได้พูดขึ้นในทันทีว่าจิงเตียน ไปลีจิงเตียนนี้ข้าขอข้านั้นมีบัญชีเก่าที่ต้องสะสางกับมันได้เลยระวังตัวด้วย อตอนนี้ พวกเขาทุกคนนั้นนะครับล้วนแล้วแต่มีแผ่นหยกที่มีลวดลายต่างๆแขวนอยู่ที่เอว ตอนนี้ชายสวมชุดคลุมสีดำลายจันเซี่ยวและแน่นอนครับในเวลานี้ถัดไปก็จะเป็นชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำที่มีดวงอาทิตย์อยู่ด้านหลัง แน่นอนครับพวกเขาทุกคนนั้นก็มี หยกซึ่งเป็นการบอกถึงตัวตนของระดับผู้นำระดับสูงนั่นเอง ท้ายสุดแล้วนะครับในเวลานี้นั้นดูเหมือนว่าจะมีคนหมายหัวไอในฝั่งของ หลิงตัวทีครับในฝั่งของไปลีจิงเตียนเนาะราชาดาบติดอาวุธราชาดาบคนที่สิบที่แขนด้วนของเรานั่นเองซึ่งเขาเป็นใครก็เดี๋ยวในตอนหน้าเราก็จะได้รู้กัน และแล้วนะครับในเวลานี้พวกเขาเจ็ดคนนั้นก็ได้ มองศัตรูด้วยความเหยียดหยามทุกคนนั้นเบะปากในทันที ในเวลานี้นะครับจัวฟานของเรายังคงไม่ขยับเขยื้อนและยังคงยืนอยู่อย่างเงียบๆแต่ทุกคนนั้นต่างก็ตกตะลึงชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองรวมไปถึงเราผู้คนจากจังหวัดดาราดาบและ ผู้คนจากวิหารเทียนมู่รวมไปถึงทุกคนที่เป็นผู้นำระดับสูงที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะบนแท่นประหารหรือว่าด้านล่างนั้นต่างก็ต้องตกตะลึงนี่มันล้วนแล้วแต่เป็นพยัคฆ์ที่ถูกลืมใช่แล้วครับเราผู้แข็งแกร่งพยัคฆ์ที่ถูกลืมเมื่อร้อยปีก่อนนั้นได้ปรากฏตัวอีกครั้งพวกเขานั้นประหลาดใจมากแท้ที่จริงแล้วทุกคนนั้นเคยเป็นผู้ที่เลื่องชื่อบางคนนั้นเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปต่างๆหายตัวไปเป็นร้อยปีไม่เคยเห็นแม้แต่เงาแต่วันนี้พวกเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ต่อหน้าการโจมตีและพวกเขานั้นปรากฏตัวขึ้นในฐานะของสมาชิกจากวิหารเทียนมู่นี่มันน่าเหลือเชื่อ ในฝั่งของอ่าผู้คนจากวิหารเทียนโม่ที่อยู่บนแท่นประหารพวกเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากพวกเขานั้นก็ไม่รอช้านะครับตะโกนออกมาเห็นคนทั้งเจ็ดพวกเขาดีใจและร้องไห้ออกมารวมไปถึงร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นรราชาธรรมทั้งห้าราชาธรรมทั้งห้าและทูตแห่งดวงอาทิตย์รวมไปถึงทูตแห่งจันทราของโถงเทียนโม่ของเราปรากฏตัวแล้ว บัดนี้นั้นนะครับเราผู้แข็งแกร่งภัยที่จัวฟานเก็บซ่อนไว้นั้นได้ปรากฏขึ้นแล้วราชาธรรมกับเทวทูตทั้งสองที่ได้มาเพิ่มนะครับหนึ่งในเทวทูตก็ได้มีหูรันตงเนาะแล้วก็เทวทูตอีกสองคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นณที่แห่งนี้แล้วก็จะครบนะครับสามเทวทูตแล้วก็ห้าราชาธรรมนี่คือขุมกำลังที่เป็นเสียงตะโกนอย่างบ้าคลั่งบัดนี้ผู้คนในวิหารเทียนมู่นั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก ในเวลานี้นะครับพยัคฆ์ที่ถูกลืมก็ได้ปรากฏขึ้นเอาละสิครับจัวฟานของเรานั้นดูเหมือนว่าจะได้รวบรวมผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดและเปิดเผยไพ่ในมือของตัวเองแล้วการมาถึงของผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งสงครามครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับวันนี้ตอนที่หนึ่งหนึ่งหกสองก็สนุกมากๆอันนี้คือเนื้อหาตอนเดียวแบบ เนื้อหาตัวเต็มเนาะส่วนคนที่ชอบสรุปแบบสั้นๆได้ใจความก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ ยังไงก็นั่นแหละครับแต่ละช่องมีแนวทางของตัวเองเนาะขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงจุดนี้อ่ายังไงถ้าไม่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนตรงไหนวันนี้ก็น่าจะไม่ตกบรรทัดไหนไปเนาะ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีอ่าวันที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้ยี่สิบอ่าแล้วก็ยี่สิบเอ็ดหยุดหนึ่งวันก็นั่นแหละครับวันนี้จะลงให้ทั้งสองภาคเนาะหนึ่งหนึ่งหกสองกับตอนที่เก้าร้อยกว่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support เสมอมานะครับยังไงก็คอมเมนต์ไปคอมเมนต์ด้วยความสุภาพก็แล้วกันเอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ